ห้า นิสัยที่ทำให้เราอ้วนได้ง่าย ๆเลยนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือการที่เราดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ เพราะน้ำอาจจะช่วยทำให้เราหิวได้น้อยลงค่ะ พอเราไม่ดื่มน้ำเราก็เลยทานอาหารมากเกินไป พอทานมากก็เลยทำให้เราอ้วนได้ค่ะ ที่สองก็คือการที่เรากินเร็วเกินไปค่ะ การที่กระเพาะจะส่งสัญญาณไปที่สมองว่าเราเริ่มมีการกินแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอกระเพาะเต็มสมองยังไม่รู้เลยว่าเราอิ่มนะคะ ก็เลยทำให้เรากินไปได้เรื่อยๆ จนกินมากเกินกินช้าๆค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเร็วและเราจะไม่อ้วน และสามค่ะ การกินจุบจิบกินระหว่างมื้อ ระหว่างมื้อเราชอบทานขนมขบเคี้ยวขนมเค้กกาแฟเย็นเหล่านี้นะคะ เป็นตัวที่เพิ่มน้ำหนักได้ดีมากๆเลยสี่ค่ะการที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเราหิวแล้วเราก็กินเลย พอเวลาเราหิวนะคะ เราจะไม่เลือกค่ะ เราอาจจะไปทานอาหารที่แคลอรี่สูงเกินไป เพราะฉะนั้นก่อนออกกำลังกายสักหนึ่งหรือสองชั่วโมง อาจจะทานอาหารรองท้องไปนะคะ ก็จะทำให้หลังออกกำลังกายเราไม่หิว ก็ไม่นึกอยากกิน และอย่างที่ห้าค่ะ การที่เราเครียดค่ะ พอเราเครียดแล้วฮอร์โมนเหล่านี้จะทำให้เราหิวแล้วเราก็อยากจะกินค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดนะคะ เพราะการที่เราเครียดจะนำมาซึ่งความอ้วนค่ะ ห้าข้อง่ายๆทำได้กันนะคะ จะได้มีหุ่นที่ดีสำหรับรับปีใหม่นี้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ